สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสไหวพารวยครับ ตามพ่อโง้น งวดที่ผ่านมา 25 เข้า 2 ตัวบน 52 เป็นเข้าตกกลับด้วยครับเด้อ FC ครับผม ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อโง้น FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานผู้เฒ่าพารวยพอสไหวพารวยเลยครับเด้อ แม่นอีหลีครับเลขฝีผีบอก เลขผีนานะครับเนาะอยู่ทางหลังบ้านเพิ่น นอนฝันเอาครับพี่ผม เป็นเลขฝันนะครับเด้อของพ่อโง้นครับพี่ผม งวดที่ผ่านมานะครับเนาะให้มาแค่ 4 หางนะครับพี่เข้า 2 ตัวเป็นตัวกลับนะครับ FC ครับผม มาหอดบ้านพ่อโง้นแล้วครับ FC ผมนะสิไปให้เบิ่งหลักฐานการยืนยันของพ่อโง้นนะครับเนาะ เมื่อนี้อยู่บ้านพอดีครับ FC ครับมาพ่ออยู่เฮือนพอดีได้มีโอกาสนะครับเนาะ FC ครับผมนะอันนี้ คือบ้านพ่อโง้นนะครับเด้อ เข้า 2 ตัว 52 ครับ FC ครับผม FC ก็ว่าฟ้าวตามพ่อโง้นให้ในเด้อว่าสั่นว่าเอามาตามคำขอครับ FC ครับผม มาตามคำขอแล้วนะ พ่อโง้นเพิ่นกำลังสานของอยู่ครับสานตะข้องขาย นะครับสำหรับ ผู้ที่อยาก อุดหนุนพ่อโง้นกัดติดต่อทางทีมงานมาครับ FC ผม งามอย่างงามเลยครับไม้ไผ่อย่างดีครับ FC ครับผม กำลังสานตะข้องอยู่ครับ FC ครับ อันนี้ครับโหนะ ใส่ไม้อย่างดีเราอย่างดีเลยครับ FC ครับผมโอ้ เออ 50ว่าสันว่าเสียใจคักอีกแล้วครับ FC ครับผมเอ้า โอ้ โอ้ครับ FC ผมอัน500 50 2 ตัวโอ้ เอาไป ผุดละเอาโฮมผุดละ เอาโอ้ เนี่ย โอ้โอ้ เนี่ย โอ้300ว่าท่านครับ อันนี้ครับ FC ครับผม อันนี้300 บาทว่าท่าน ตะข้อง
ของไง
ของไง
โอ้
คนสารอันละ300นะครับเด้อ
นี่
ครับผม ปาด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  เตรียมตัวแล้วครับ FC ครับผม ไปหาที่นั่งก่อนว่าท่านว่า จะจัดให้เลยงวดนี้ ได้แล้วภูมิผีนามาบอกคือเก่าครับ FC ครับ อันนี้โอ้อันนี้คือเสร็จแล้วครับ
โอ้โห
FC ครับผมนี่
โอ
เนี่ยอ้ย่างดีครับ
ของพี่น้องคุณ
ติวไม้ไผ่ อย่างดีครับ
ปาดโทษปาดโทษ
FC ครับผม โอ้นั่นเห็นบ่ครับมา
ปาดโทษว่าเป็นเป็ดหน่อยพี่น้อง
300 บาท
โอ้ตี
เอ้า
โอ้
คือถือตัวแล้วเนาะ
โอ
โอ้้ครับผม โอ้โตโตโตอย่างงามเลยครับ
พี่น้องเพิ่นโชว์ผลงานเพิ่น
โอ้
เลขจะเข้า5225
ครับผม เลขกับเขาหาสอง ตาคองกับสารไว้อันที่สองแล้วนี่
โอ้คุณของเพิ่นพี่น้อง
ครับผมนะ
ของพ่อโง้นผู้ใดสนใจบ่ล่ะ
ครับผม ผู้ใดสนใจติดต่อทีมงานมาครับ FC ผม
สารของสารของเขา ปัดโธ เอา รอติดตาม
ฮะ ฮะ โอ้ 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 โอ้ได้ เอาเบิ่งไว้ครับพี่ครับผมเบิ่งไว้
เนี่ยล่ะ เนี่ยล่ะ ฮะ
สาม
ผีตาโบบ่
997 397โอ้
โอ้
โอ้ผีตาบัวอยู่ตรงนั้นโอ
โอ้โห
้
เอาพี่น้องงวดที่ผ่านมา
นะ ครับ
2552เขา ผีตาโบนี่แหละ
ตัวเดียวนี่ละ
รุ่นไปน้ำกันสำหรับงวดที่16พี่น้อง
บ่ทันเห็นเบิ่งซ้ำว่างวดที่ผ่านมาอยู่ไสล่ะของเฮา
ให้เพิ่นเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าบ่รู้ ภาษานำเพิ่นดอก
เพิ่นสิเป็นผู้เขียนคือเก่า
เพิ่นจะเขียนให้
ครับผม
แขนเข่งๆเลย
เนี่ย หลักฐานยืนยันเนี่ย FC ครับผม หลักฐานยืนยันเนี่ยครับ FC งวดที่ผ่านมาครับ FC 25ให้มาแค่6หาง เนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหม25 52เห็นไหม
เออเออ
โอ้ โอ้ โอ้
เออ
โอ้ยังบ่ฮู้เด้อครับอยู่ที่ผมลืม เพิ่นไปว่า50เพิ่นบ่ได้ซื้อท่านว่า
เออ
บ่ได้แท้เพิ่นว่าเพิ่น40ให้40ไปออก50มาท่าน
ตามหนึ่งสิ แล้ว25เพิ่นมี
ทางหันมี
2552
โอ้นับเงินเป๊ะเป๊ะอีกแล้วครับพี่ครับผม
โอ
นับเงิน้เป๊ะเป๊ะอีกแล้วนะครับเนาะ
เอารอนำกันรอนำกันพี่น้องงวดนี้ครับ
ครับผม ฝันแล้วเป็นเลขฝันนะครับเด้อ 9 7ผีตาโบ
โอ้
973 ตัวคนว่าเมื่อกี้น่ะนั่นโอ้
โอ้
สองอยู่นี่สองตัว 1 8 9โอ้ นี่ โอ้ อยู่บ้านฝันอยู่บ้านได้819ครับพี่ผมอยู่ภูมิผีหน้าได้973
อื
ฮะ
ม
อ๋ออยู่พ้นผีหน้า นะครับ เอาสองตัว 2 6 อ้าว 6 2กลับให้พร้อม ครับ FC ครับผม 3 7นะ7 7 3 3 7 6 2 2 6
กลับให้พร้อมเรียบร้อย
กลับให้พร้อมเรียบร้อย สองตัว8 9โอ้มีแค่นี้ว่าสันว่า เอาสองตัวมากคือ8998มาครับเอาโอ้ครับนะ แต่ว่านะ วงกลมให้อีกครับ FC ครับผม
ตัวเน้น
ตัวเน้นตัววงกลมให้ 7 3 6 2 6
โอ้
เอาวงกลมให้สองตัว ส่วนสามตัว973โอ้ อันนั้นถูกไว้คือกัน เอาครับ FC ครับผมอ่ะเบิ่งคักๆเด้อบาท FC เอ้ย อันนี้คือพ่อโง้นเขียนให้กับมือครับ FC ครับ งวดที่แล้ว25เข้าเต็มเต็ม50เสียดายบ่ได้ซื้อ ได้อยู่เห็นบ่ได้ซื้อ ครับผม นิ่ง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  ครับ ตัวเน้นๆคือ26กับ73ครับ FC ครับสามตัว973อันนี้ โอ้ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ โอเคเอา เน้นบนคือ73 973นะครับว่าส่วนล่าง26ครับพี่ครับผม2662นะครับเนาะ37เป็นตัวกลับ89นี่คือเพิ่นนอนฝันในอยู่บ้านครับ ส่วน973นี่อยู่พ้นผีหน้าเพิ่นครับพี่ครับ อู้ผีตาโบ ผีตาโบพ้นผีหน้าอยู่นี่ โอ้ อ๋อ อยู่นี่เป็นผีน้อยๆ ว่าซั่น ผีบ้านนะครับ เอฟซี ผม ตัวนั่นน่ะคือบน โอ้ บนครับ เอฟซี ครับผม เอา เห็นชัดแล้วเนาะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ได้ครับ เด้อครับ เด้อ คันตาลาย เพราะว่าหมุนกล้องนำบ่ทัน <laughs> โอ้ ครับ ยกมือให้พร้อมครับ เอฟซี ครับผม นี่ ตัวมัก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 นี่ครับ เอฟซี ผม นี่ ตัวนี้แหละครับ ตัวตับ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 ให้เห็นนี่ละ สำหรับตัวเน้นๆ นะครับเด้อ เอฟซี ครับผม ครับผม โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม